สวัสดีครับ สวัสดี
รู้เลขแปลงอ่ะแปลงอะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ มาถึงเรียบร้อยนะครับ หลุดตูดครับท่านผู้ชม แองออกมาเป็นแถวเลย ดูครับล้นออกมา มาแล้วได้เรียนตะเลียนไส้พด นะครับ เก็บผ้าเรียบร้อยนะครับ เข้ามาในลานบรรจุแล้วนะครับ ได้คิว2ครับ เหลืออยู่3คัน ที่เหลือเขาลงหมดแล้วครับ พวกเสียอัดนะครับ เสียอัดเสียกึมลงไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ผมกับพี่เดชนะครับ กับเสียเดชนะครับ เก็บผ้าแล้วก็เลยเอาเชือกรัดไว้ก่อนนะครับลังไว้ก่อน วันนี้เยอะนะครับท่านผู้ชมวุ่นวายแน่นอนครับ300ตู้ครับได้ยินข่าวมานะครับ300ตู้ครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะครับ ผมเข้ามาก่อนมูเลยแหละ ผ้าก็ยังเก็บไม่เสร็จนะครับ ตู้ยังไม่เจอนะครับ เอาปกหลังไว้ก่อนห้าฝนตกนะครับ หนานี่ไว้ใจว่าได้ครับ ท่านผู้ชม ก็จะ นี่ก็จะเป็นตู้นะครับบ่รู้ว่าของผู้ใดเนี่ย นะครับ เพราะว่าแป้งหลายโรงงานมากนะครับ ของผมก็ธรรมดาเขาลงเมื่อวานนะครับ แต่ ไม่ได้มานะครับ กำหนดที่จริงลงวันนี้นะครับแต่คลิปปิ้งด่วนมากครับ ก็เลยจัดให้เลยนะครับเมื่อวาน กลายเป็นลงเสร็จหมดทุกคันนะครับ เหลือ3คันนี่แหละ 2-3 คันนะครับ ก็ผมก็เข้ามาแล้วนะครับมาถึงเมื่อเช้านะครับผม ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนลงนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เริ่มลงกันแล้วครับ นี่ครับ ดูรถสวยๆกันครับท่านผู้ชม ระหว่างลงนะครับ เป็นรถจากค่ายเจริญทรัพย์อีกนะครับโอ้ยลาย สวยงามมากครับ กระทะเลด ป๋าแกบอกไม่ใช่หางตัวเองนะครับหางตัวนี้นะครับ นี่เป็นหางเปลือยนะครับแต่ตัวนี้แปลงเอาใหม่ทำใหม่นะครับ ดูแต่หัวแล้วกันเพราะว่าเขาลงของอยู่นะครับ รอเหลี่ยมๆเลยท่านผู้ชม หลายคันมากครับปุ่นอีกคันหนึ่ง กำลังลงของอยู่ครับ รถของ เสียพี่พ่อเสียริโอ นะครับ พ่อเสียริโอนะครับกับพ่อเสียยะนะครับ รถคันนี้นี่ก็เป็นของ ค่าย รุ่งเรือง101โอ้ ซิ่งนะวะ นี่ครับ สวยๆกันครับใส่แป้งมานะครับวันนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ เพราะว่าโอ้ อัดอั้นมานานนะครับ อัดอั้นมานานหลายวันนะครับกว่าจะได้ลง ก็หยุด4วันนะครับท่านผู้ชมคิดดูนะครับแล้วรถ4วันมา ลงอยู่วันเดียวจะไม่เยอะได้ยังไงเนาะธรรมดาครับ ยับใหญ่กันเอานะครับอย่าใส่อารมณ์ <laughs> มันสิผิดกัน นะครับค่อยเปลี่ยนค่อยไปครับของผมก็ลงฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับหันหัวเข้ากันกับรถพ่อเสียยะ นะครับเป็นไดไล่รถพ่อวันวัยรุ่น อู่นี้ทำรถมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นนะครับ อู่สหกิจหนองแคนะครับท่านผู้ชม ปุ่นอีกคันหนึ่งรถพ่วงนะครับสีเขียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสีเขียว พาท่านผู้ชม ต้องขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับทั้งสองค่าย
จะนั่งคิดอะไรล่ะจะคิดแผนเอาคืนได้ต่อสิคิดไงก็คิดไม่ออกเอาไงดีวะ ผมคิดไว้แผน
นี่ครับ ลายเขียวนะครับท่านผู้ชม ล้อไม่ได้เหลี่ยมๆเลยนะครับ โอ้พังในหัว ล้อมีแต่เหลี่ยมๆเลย นี่ครับจากค่ายเจริญทรัพย์เหมือนกันนะครับรถพ่วง แต่คันสวยๆครับ นี่ท้ายนะครับอุตสาหกิจน้องแค สวยๆทั้งนั้นครับผมใกล้ได้ลงไหม ใกล้แล้ว <laughs> นี่ครับ งามบ่ท่านผู้ชม รถพ่วงนะครับใส่แป้งมาเหมือนกัน นี่ครับพ่อพี่ยะ <laughs> เอาไปคืนเนื้อป่าเอาไปคืนเนื้อนะ <laughs> นี่ครับ
ขี้เมา เอาของอร่อยมาให้ครับเอามาต้อนรับ
สวยๆครับดุมสวยๆนะครับดุมล้อสวยๆ
ขี้เมา
ได้งานไหมแม่
มาปุ๋ยว่าสั้น
โอ้ โอ้เสร็จรถดีเนาะ
ไม่ใจสีขาด
สวยงามครับ ถ้าเป็นพี่ยะขับนี่กระจกเต็มแล้วนะนาซา ครับผม ประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งก็ถึง ให้เขาโทรมาหาผมแล้ว แต่ผมอัดคลิปอยู่
หาตังค์ทั้งวัน
นี่ครับคลิปปิ้งนะครับ คลิปปิ้งบอกอย่าเสียงดังวันนี้นะครับมันไม่ใช่วันของเรา <laughs> อย่าเสียงดังเขาให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ไปใช่ไหมพี่ <laughs> นี่ครับผมก็ เดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่เดชก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม นี่ เอามาลงแล้วครับจากอุตสาหกิจเหมือนกันนะครับอีซู 360นะครับ ห่างกันแค่คืบเดียว นะครับ โอ้ฝ่าใบไหม ฝ่าใบแล้วนี่แหละแม่ งูเขา พอดี ขัดสีสีส้มนะครับ ขัดสีส้ม คนขับคนนี้ฝีมือนะครับท่านผู้ชมถอยออนถอยยังนี่แบบกึบกึบเลยนะครับ ฝีมือมากครับ ผมเคยขึ้นขับรถพ่วงแล้วนะครับถอยว่าไปเลย จะเกียร์อยู่หม่องใด <laughs> ไปว่าเป็นนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวไปส่งของให้ก่อนครับ เซ็นเลยไหม บอกคนงานด้วย2 ลูก
โอเคหน้ารถนะ
ได้ครับอยู่ข้างหน้า นี่เป็นตะลี่ครับ เป็นตะลี่ นี่ก็เป็นแป้งของชิปปิ้งคนเดียวกันนะครับแป้ง กำแพงนะครับ
ว่าแล้วทำไมแค่6 เอง
บรรยากาศตอนลงของครับท่านผู้ชม ได้วะนี่ได้วะนี่ <laughs> นี่ครับแป้งเจ้าเดียวกันครับแต่คนละโรงงานนะครับท่านผู้ชมเป็นชิปปิ้งคนเดียวกันเฉยๆรถพ่วงครับ นี่ครับท่านผู้ชมลงเสร็จเรียบร้อยนะครับของพ่อพิยะ จะเอาหางไปเปลี่ยนมาสั้นนะครับนี่ไม่ใช่หางตัวเองครับ คนงานกำลังปิดคอกให้อยู่ครับ อันตรายมากครับ เดี๋ยวมาดูพ่อพิยะออกกันนะครับแคบๆอย่างนี้เดี๋ยว ป๋าเขาจะออกยังไงนะครับมาชมกันเลยครับ ออกแล้วครับ ปิดคอกเรียบร้อยนะครับ ดูซ้ายดูขวาดูดีๆนะครับท่านผู้ชม เชิดหัวไปก่อนนะครับนี่แล้วค่อยเลี้ยวนะครับ หลดงามเหรอวะเสร็จเรียบร้อยครับ หาที่ออกอีกได้บาทเนี่ย หาที่ออกอีกครับ เองว่าท่านให้เขา <laughs> ปิดหัวปิดหางครับนี่ของผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับ คิวต่อไปผู้ใดเนาะบาทเนี่ย กำลังจะเสร็จครับ โอ้วันนี้รถพ่วงคันนี้ตัวนี้ไหม คิวคันไหนเนาะอย่าบอกได้รถมันมา รถเอี้ยปัญญาสองคันหน้าครับท่านผู้ชม โอ้รถแบกตัวนี้ไหม แต่ว่าพอได้แบก ใส่เท่าเดิมนะครับ50 500เจ้าจากเผาก็ตามเดี๋ยวนี้นะ โอ้ ถอยแรงครับถอยแรง ถอยแรงครับ โอเคจะได้ไม่เกะกะทางเขานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ เป็นรถค่ายเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันกับของผมนะครับฮีโน่ รถการ์ดเหมือนกันครับ รถไข่นี่สุดๆแล้วมีแต่คันงามๆ โอ้คันนี้ไหม ความวุ่นวายครับท่านผู้ชม <laughs> เอากลับอีกแล้ว <laughs> ขาประจำ <laughs> ขาประจำแล้วกลับตลอด เที่ยวก่อนเกียรติถุง เที่ยวก่อนก่อนอีก5เที่ยวนี้ได้น้อยหน่อยได้2ถุงครับ โอ้จักสิเบิ่งคันใดท่านผู้ชมหลายครับ เลยครับเลยเลย เลยครับเลย โอ้นี่ก็สวยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับผมครับ โอ้ท่านผู้ชม เขาบอกเดินหนาก่อนนะครับ ต้องเดินหน้าให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาเครียดเขาบ่ลงให้เขาอีกยากอีกนะครับได้ลงเองนี่บ่ไหวเด้ ท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับ โอ้โอ้โอ้เปิดกระจก โอ้ต่ำพอดีหามเลย ชนพอดีครับ ลืมหักหัวออก นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม โอ้จักที่เบิ้งหยังหลายพวด นี่ตลด นะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เมียนของผมก่อน เดี๋ยวกระจกรถที่แตกก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งให้ด้วยเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีภาพหรืออะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ